สวัสดีครับมาสัมภาษณ์งานกันอีกทีหนึ่งมาดูเลยว่าถ้าเกิดในวงจรนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์งานเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดวงจร นะครับต่อแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างข้อ 1 กับข้อ 2ดูตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีม่วงเข้าไปนะครับนี่คือตัว timer นะครับนี่คือ timer ชื่อ T1 นะครับโอเคต่อพ่วงและ neutral ร่วมกันนะครับแล้วก็ คำถามอยู่ตรงนี้นะครับคำถามอยู่ตรงนี้สีเขียว บอกว่าถ้าเกิดนะครับเอา timer เนี่ยต่อที่สีเขียวนะครับจุดนี้ กับสี ฟ้า สีแดงก็ได้ นี่คือข้อเลือกนะต่อแบบนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือสีแดงคือข้อ 1 สีเขียวคือข้อ2ครับ เขาถามว่า ถ้าเกิดต่อแบบข้อ 1 กับข้อ 2 แล้วเอา contact ครับของ timer นะครับมาขนานแบบนี้ นะครับนี่คือ T1 ครับคำถามคือ ข้อ 1 กับข้อ 2 ให้ผลลัพธ์ต่างกันอย่างไรฝั่งนี้ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็น K2 นะครับฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนเป็น K2 K2 นะเพราะนั้นแปลว่าเมื่อเรากด start นะครับ จาก K1 นะจะส่งผลให้เกิด กับวงจรในฝั่ง K2 แน่ๆนะครับทั้งหมดนี้ก็ใช้ neutral ร่วมกันใช้ neutral ร่วมกันไปเลยนะครับเป็นวงจรที่ ร่วมกันอยู่อันนี้คือใช้ neutral ร่วมกันเลยปืดแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เบเกอร์ร่วมกันอันนี้ตัดทิ้งปุ๊บ เพื่อให้มองเห็นภาพง่ายขึ้น เห็นไหมใช้เบเกอร์ร่วมกันนะครับฝั่งนี้คือฝั่ง K1 ฝั่งนี้คือฝั่ง K2 มีการทำงานกลไกเดียวเลยคือ timer นะครับ คำถามคือ ถ้าเราต่อ timer นะครับคอยนะครับเลข2กับเลข7อย่างนี้นะถ้าเอาเลข2ต่อณจุดที่1กับเอาเลข2ต่อณจุดที่2เลข2คืออยู่ตรงนี้นะ จะส่งผลอย่างไรกับ magnetic K2 ถ้าเอา contact ของ timer นะครับตรงนี้เห็นไหม มาขนานแบบนี้นะครับ นี่คือคำถาม คอมเมนต์กันดูนะครับฝึกแนวคิดฝึกความคิดฝึกอ่านวงจร ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ